ผู้ชายด้วยกันที่คุยกันคืนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมาเจอสาวๆเยอะๆเงี้ยแล้วจะต้องมาเปิดให้เขาดูอะกังวลทุกคนนะครับ
แต่พอมาเจอจริงๆเป็นไง
โอ้ยน้องๆทุกคนดูแลดีครับพูดจาดีน่ารักหมดเลยแล้วก็เอาใจใส่ทำให้เหมือนกับละลายพฤติกรรมกันนะก็กลายเป็นสนิทกันไปเลย
แล้วจะ อ๋อสนิทกันไปเลยก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนกับว่ามามามา
ครับสนิทกันไปเลย
upsize กล้วยถูกไหมที่ผ่านมาเนี่ยการที่เรารู้สึกว่าของเรามันไม่ได้ใหญ่ยักษ์เนี่ยมันส่งผลอะไรต่อชีวิตเราบ้าง
iNoble Clinic and Kowit Clinic, the professional of facial design and cosmetic surgery.
สวัสดีครับ ผมอาจารย์หมอโกวิท และนี่คือ The Review สวัสดีครับ แฟนเพจของโกวิทคลินิกแล้วก็ iNoble Clinic นะครับ และสวัสดีครับพี่โรบิน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พิเศษมากๆเลยนะครับ ที่เห็นว่า เอ๊ะทำไมหมอนั่งแบบนี้แล้วทำไมผู้ช่วยของหมอนั่งแบบนี้ แล้วทำไมคนไข้เออแต่แต่สู้สู้สู้ใช่ไหมครับ สู้ตายนะ โอเค
สบายเลยครับ
วันนี้พี่โรบินทำอะไรครับ
ก็มา Upsize ครับ
Upsize นะครับมันมา
ครับผม
upsize กล้วยนะครับ คือจากจากกล้วย
กล้วยอยู่เท่านี้
อ่าท่านนะ
เขาก็เข้าไปเท่านี้เลยฮะ
หมอเชื่อว่าหลายคนต้องมีคำถามพี่โรบินว่าทำแล้วเจ็บไหม
ครับ เจ็บนะครับเจ็บตอนถ้าเอาตรงๆเลยตอนยาชาเนี่ยเหมือนมดกัดปีดนึง
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นก็ฟินเลยครับเหมือนเขามาจับอะไรเราเล่นแล้วก็สนุกดีครับ
<laughs> โอเคถ้าถ้าสมมุติว่าเราให้ความเจ็บปวดชีวิตเนี้ยเคยเจ็บอะไรมาบ้างไหมที่แบบเจ็บมากๆโดนอะไรบ้างเช่น
<laughs> ครับเจ็บครับ ถ้าเจ็บหนักจริงๆก็แขนกระดูกหลุดอันนั้นเจ็บเต็มสิบเลย
เป็น ไอเนี้ยถ้าเต็มสิบให้เท่าไหร่
โอ้โหไม่ถึงหนึ่งเลยครับวันนี้
ไม่ถึงหนึ่ง
ครับมันไม่ถึงหนึ่งอะครับมันก็บอกเหมือนคนพูดยิ่งมาจับอะไรเราเล่นเราก็ฟินด้วย
<laughs> โอเคก็คือโอเคความเจ็บไม่ไม่เจ็บนะครับเพราะว่าเราฉีดยาชาก่อนเนาะ
<laughs> ไม่เจ็บ ครับ
แล้วก็ฉีดยาแก้ปวดตอนทำไปนี่ก็ฟินไปตอนเดินทางมาเป็นไงกังวลไหมตอนที่ว่ารู้ว่าวันนี้เราจะมา
อ๋อ
upsize กล้วยกันเนี่ย
ถ้าผู้ชายด้วยกันที่คุยกันคืนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมาเจอสาวๆเยอะๆเงี้ยแล้วจะต้องมาเปิดให้เขาดูอะกังวลทุกคนนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นคลินิกความงามเราก็รู้ส่วนใหญ่ก็มีผู้หญิงนะสาวๆเยอะ
ใช่แต่ก็ดีกว่าให้ผู้ชายอะครับ
อ่า
ก็กังวลนะครับแต่ว่า
กังวลแต่พอมาเจอจริงๆเป็นไง
โอ้ยน้องๆทุกคนดูแลดีครับพูดจาดีน่ารักหมดเลยแล้วก็เอาใจใส่
อ่า
นะครับมือเบาหมดเลยคุยหยอกเล่นได้หมดเลยทำให้เหมือนกับละลายพฤติกรรมกันนะก็กลายเป็นสนิทกันไปเลย
แล้วเราจะ อ๋อสนิทกันไปเลยก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนกับว่ามามามา
ครับสนิทกันไปเลย
upsize กล้วยถูกไหม
ใช่ครับเหมือนมันนอนเล่นแป๊บนึงนะฮะแล้วก็กลับไปก็กลับไปใหญ่เลย
อืม อ่ะ อ่ากลับไปใหญ่เลย
ครับ
ไอ้ที่บอกกลับไปใหญ่เลยเพราะตอนนั้นเนี่ยของเราเนี่ยไซส์ประมาณเท่าไหร่ถุงใส่ถุงยางสี่สิบเก้าได้ไหมประมาณนั้น
สี่เก้าสี่เก้าห้าสองอยู่กลางๆอะครับ
อ่ากลางๆก็คือสี่สิบเก้าเราก็ใส่ได้
ใส่ได้แต่ครับ
ห้าสิบสองก็ใส่ได้
ครับพอดี
ก็ติประมาณนั้นอ่าโอเคแล้วความยาวล่ะ
ครับ ความยาวอยู่เท่านี้เอง <laughs> อันนี้น่าจะไปนี่นะ
อ่าโอเค อ่าฉะนั้นถ้าถ้าเราได้ดูการฉีดรีวิวของการฉีดอ่าฉีดกล้วย upsize ของที่ที่อื่นๆอ่ะ
ครับ ครับ
เขาจะบอกว่า ได้แค่ความใหญ่แต่ไม่ได้เรื่องความยาวใช่ไหมเขาจะบอกเลยว่า
ใช่ครับใช่ครับ
เขาฉีดได้แค่เรื่องความใหญ่แต่ไม่ได้ความยาว แต่ด้วยเทคนิคที่หมอฉีดเป็นไงครับ
ครับ ดีครับ ทั้งลำทั้งหัว ทั้งความยาว
หัวหัวเห็ดใหญ่ขึ้นด้วย
ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเลย
หัวเห็ดใหญ่ขึ้นถูกไหมเราฉีดที่หัวเห็ดได้ด้วยแล้วก็ตรงลำใหญ่ขึ้นชัดเจน
ใหญ่ขึ้นเลยครับ ใหญ่ขึ้นชัดเจนครับ
อันนั้นอ่ะ
ใหญ่ขึ้นชัดเจน
อีกนิดเดียวก็จะเท่าแขนอยู่แล้วนะ
<laughs>
<laughs> อ่ะใหญ่ขึ้นแล้วความยาวที่บอกว่าที่หลาย ๆ ที่เขาบอกว่าฉีดแล้วไม่เห็นยาวเลยไม่ไม่ยาวขึ้นเนี่ย หลังตัวของพี่โรบินเป็นไงพี่โรบินว่า
อันนี้ยาวครับ ยาวครับ การันตีว่ายาวแน่นอนครับ ยาวและใหญ่
ใช่ไหมชัดเจนเนาะ
ยาวและใหญ่ ชัดเจนครับ
ยาวขึ้นขนาดไหนตอนแรกขนาดไหนตอน
ตอนแรกก็อยู่ประมาณนี้ครับ
เออ
ยาวไปนี่แล้ว <laughs> ยาวขึ้นครับ
ยาวขึ้นชัดเจน คือที่บอกว่ายาวขึ้นนิดหน่อยนี่ไม่ใช่นิดหน่อยเลยนะ
อันนี้ยังไม่ขยายตัวนะฮะ อันนี้คือปุ๊บ ถ้าขยายตัวมันก็น่าจะ
ถูกไหมครับ
อ่า รอขยายตัวอยู่
อืม อ่ารอขยายตัวอยู่ก็สรุปว่าดูดูแบบดูชิลนะมามาฉีดนี่ไม่ไม่ได้รู้สึกเหมือนกับว่ามามาฉีดไอ
ไม่ ไม่เครียดไม่อะไรเลยครับ ตอนนี้ก็คือรออย่างเดียวครับ รอใช้ครับอย่างเดียวเลยครับอยากใช้แล้วครับ
รอใช้นะ จริงๆการใช้งานเนี่ยก็คือตามในตำราเขาบอกว่าเสร็จก็คือรอประมาณสองอาทิตย์ให้มันเซ็ตตัวดีทุกอย่างดีแล้วก็ค่อยใช้งานแต่จากประสบการณ์ของหมอนะครับอาจจะไม่ได้ต้องถึงขนาดนั้น
ครับ ครับ ครับ
เราแค่รู้สึกว่าเราไม่รู้สึกเจ็บหลังจากการฉีดนะถ้าเราไม่รู้สึกว่าเราระบมแล้วก็จริงก็ใช้งานได้ครับไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น
ครับ พร้อมใช้ครับ <laughs>
<laughs> ตามอีกนิดนึงที่ผ่านมาเนี่ยการที่เรารู้สึกว่าของเรามันไม่ได้ใหญ่ยักษ์เนี่ยคือเอาง่ายคือขนาดขนาดเรามันเล็กอะเอาเงี้ยมันส่งผลอะไรต่อชีวิตเราบ้าง
ครับ ก็ส่งผลนะมันก็คือแบบสาวๆที่เราบางทีก็หลุดไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเรื่องของขนาดนะครับเออ
อ่าคือเรื่องคารมเป็นต่ออยู่แล้ว
เขาบอกว่าเล็ก เออเล็กสั้นขยันซอยมันก็ดีแหละแต่บางทีโลกมันเปลี่ยนไปอะครับ
อ่าฮะ
<laughs> โลกโลกมันเปลี่ยนไปบางทีมันไม่ connect กันนะฮะ
อ่า
ประแจมันคนละเบอร์คนละรูกันมันก็หลุดออกไปครับพวกเนี้ย
อ่า
ก็แนะนำอะครับถ้าไม่มั่นใจมาทำเหอะมันไม่ได้มีข้อเสียอะไรหรือว่าไม่ได้ทำให้น้องชายของทุกคนมันเกิดความเสียหายอะครับมาทำเถอะครับมันเป็นสารที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ทำกับ
อืม
หมอที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญอุปกรณ์สะอาดมาเลยอันนี้อันนี้ไม่ได้อวยอุปกรณ์สะอาดบรรยากาศดีพนักงานดี
อืม
สบายใจครับ
โอเคปกติตัวฟิลเลอร์เวลาเรามาฉีดนะครับตัวฟิลเลอร์มันจะถูกเอนไซม์ในร่างกายเราย่อยสลายทำลายไปเพราะฉะนั้นฟิลเลอร์มันจะอยู่ได้ไม่ได้นานเท่าไหร่หรอกมันจะอยู่ได้ไม่นานมากแต่ด้วยเทคนิคที่หมอใช้เนี่ยเราใช้เทคนิคที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นคำว่าแตกต่างนั่นคือเราใช้เทคนิคแบบหลบเอนไซม์เพราะฉะนั้นจะทำให้การฉีดฟิลเลอร์ของเราไม่ว่าจะเป็นครั้งนี้หรือครั้งไหนๆเนี่ยมันจะอยู่ได้นานกว่าปกติมากๆไม่ใช่แค่อยู่ได้นานกว่าปกติเฉยๆนะคืออยู่ได้นานกว่าปกติมากเช่น
ครับ ครับ ฮะ ครับ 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 ครับ
ฟิลเลอร์ที่เรามาใช้ก็มีทั้งโมเลกุลขนาดปานกลางกับโมเลกุลขนาดใหญ่
อ่า
ถ้าปานกลางเนี่ยบริษัทฟิลเลอร์ก็เคลมว่าอยู่ได้หนึ่งปี ถ้าโมเลกุลขนาดใหญ่พิเศษนะครับบริษัทฟิลเลอร์ก็เคลมว่าอยู่ได้สองปี หมายความว่าถ้าเราโมเลกุลขนาดปานกลางมาฉีดด้วยเทคนิคปกติพอครบหนึ่งปีฟิลเลอร์สลายหมดไม่มีเหลือ
ครับ
ถ้าเราโมเลกุลขนาดใหญ่พิเศษมาฉีด ถ้าฉีดไปปุ๊บวันนี้พอครบสองปีฟิลเลอร์ก็สลายหมดไม่มีเหลือ นั่นคือการฉีดด้วยเทคนิคปกติ การที่สุดท้ายแล้วฟิลเลอร์มันสลายหมดไม่มีเหลือไม่วันใดก็วันหนึ่งเนี่ยจะทำให้การฉีดฟิลเลอร์เป็นอะไรที่ปลอดภัยมากๆเพราะว่ามันไม่สะสมมันไม่ตกค้าง
ครับ
แต่ถ้าการที่มันสลายหมดเร็วสนุกไหมไม่สนุก
ไม่สนุกครับ
ความยักษ์ความใหญ่ยักษ์มันลดลงไปเร็วต้องมาฉีดบ่อยสิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย
ใช่
จะดีกว่าไหมถ้าเราใช้อีกเทคนิคนึงนั่นหมายความว่าหมอใช้อีกเทคนิคนึง
ครับ
คือใช้เทคนิคที่เรียกว่าหลบเอนไซม์มันจะทำให้การฉีดฟิลเลอร์ของเราในครั้งนี้หรือแม้แต่ครั้งไหนๆเนี่ยอยู่ได้นานกว่าปกติมากๆเช่นถ้าเราเอาโมเลกุลขนาดปานกลางถ้าใช้เทคนิคหลบเอนไซม์นะครับฉีดวันนี้ปุ๊บพอครบหนึ่งปีฟิลเลอร์พร่องไปแค่
ครับ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองยังมีฟิลเลอร์เหลืออยู่ตั้ง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีความหมายว่ายังดูดีอยู่ยังดูสวยอยู่
ครับ
ถ้าเราใช้โมเลกุลขนาดใหญ่พิเศษซึ่งบริษัทฟิลเลอร์ก็เคลมว่าอยู่ได้สองปีแต่ถ้าเราใช้เทคนิคหลบเอนไซม์นะครับฉีดวันนี้ปุ๊บพอครบสองปีฟิลเลอร์พร่องไปแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองยังมีฟิลเลอร์เหลืออยู่ตั้ง
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบครับ
มีความหมายว่ายังดูเต็มอยู่ยังดูใหญ่อยู่ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วแหละไม่ว่าเราจะเลือกใช้โมเลกุลขนาดปานกลางหรือใหญ่พิเศษถ้าเราใช้เทคนิคหลบเอนไซม์แน่นอนมันอยู่ได้นานกว่าปกติแน่ๆอยู่แล้ว
ครับ
แต่รู้ไหมครับว่าถ้าเราใช้เทคนิคหลบเอนไซม์ควบคู่กับโมเลกุลใหญ่พิเศษนอกจากได้ความใหญ่และอยู่นานอยู่แล้วเนี่ยมันได้ความแข็งด้วย
ครับ
โมเลกุลใหญ่พิเศษมันจะมีความแข็งมากกว่าอีกเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่าแข็งปักบางคนบอกว่าแข็งเหมือนหินแต่จริงมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมันไม่มันเป็นการเปรียบเทียบนะครับ
ครับ
feeling มันเหมือน มันเหมือนเนื้ออันนั้นเองอะที่มันใหญ่ขึ้นมาเอง
ครับ
นะครับมันก็สุดท้ายคือมันฉีดได้สุดท้ายฉีดแบบไหนก็ได้หมดแต่นั่นแหละเทคนิคที่หมอใช้มันเทคนิคหลบเอนไซม์พี่เพราะฉะนั้นพี่โรบินเอาไปใช้ได้ยาวๆแต่ถ้าสูบไปใช้แล้วมันก็ใหญ่นะแต่อยากใหญ่ยักษ์กว่านี้อีกมาเพิ่มได้ไหมก็เพิ่มได้อีกนะครับสามารถเพิ่มได้อีกถ้ารู้สึกเออมันใช้แล้วมันฟินมันพอพอมันมีขนาดที่มันพอเหมาะการเสียดสีมันเยอะ
ครับ ได้ครับ
sensation ความรู้สึกมันก็เยอะมากขึ้นเป็นเรื่องปกติ
ครับ
เนาะหวังว่าพี่โรบินจะ happy กับการมา upsize กล้วยในวันนี้
แน่นอนครับ
แน่นอนนะ
ครับ
แล้วก็หวังว่าชีวิต อ่าชีวิตรักจะ happy ขึ้นไปด้วย
ครับ
มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นผู้ชายเรื่องนี้ก็สำคัญนะมันทำให้มันเป็นเรื่องความมั่นใจ
สำคัญนะสำคัญ ใช่ครับ
ด้วยเนาะถ้าไปเจอแล้วแบบว่าผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่ใช่มีเราคนแรกเขาก็เคยเจอไซส์ที่ใหญ่มาแล้วพอพอเขาเจอ่ของเราแล้วไซส์เล็กเขาก็จะอาจจะดูถูกเราได้มีไหมมีดูถูกไหม
สำคัญ ใช่ครับ ใช ครับ มีครับมีครับ
มีใช่ไหม
มันเข้ากันไม่ได้ฮะ
มันเข้า มันเข้ามันเข้ากันได้แต่มันเข้าไปมันเหมือน
<laughs> มันมันเข้า
มันมันเหมือนเข้าไปแล้วบางที
ครับ อุ๊ยเข้าแล้วหรือเปล่า
<laughs>
ไม่ค่อยรู้สึก
เออนะต่อไปปัญหานั้นจะหมดไปนะพี่โรบินนะ
หมดแน่นอนครับ
โอเค งั้นขอบคุณพี่โรบินมากๆที่มา
ยินดีครับ
ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับแฟนเพจของทั้งโกวิทคลินิกและก็
ยินดีครับ
iNoble Clinic นะครับหมอเชื่อว่าผู้ชายที่มีปัญหาแบบพี่โรบินเนี่ยเยอะมาก
ครับ ครับ
แล้วเยอะจริงๆ
นะฮะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นปัญหานี้เยอะเพราะปัญหานี้ที่เยอะเนี่ยแต่บางทีมันเป็นเรื่องบางคนอายไงไม่กล้าปรึกษาใช่ไหมไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงแล้วบางคนก็ไปแก้วิธีผิดๆเช่นไปฉีดแบบพวกสารเหลว
อ่า ใช่
ที่มันไม่สลายหรือไปฉีดแบบพวกน้ำมันมะกอกไปฉีดบางคนไปซื้อไอยาฆ่าเชื้อไอคอแรมอะ
โอ้
ออแรม ointment ที่เขาใช้ทาทาแผลมาฉีดสุดท้ายก็โอ้โหเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นก้อนแข็งแล้วก็สุดท้ายก็กล้วยมันก็ผิดรูปพอผิดรูปก็ใช้งานไม่ได้ก็ต้องมาผ่าตัดแก้ไขโอ้น่าสงสารเพราะฉะนั้นฉีด
ครับ
ด้วยแพทย์ที่มีความชำนาญแล้วก็ใช้ของที่ได้คุณภาพมันก็ปลอดภัย
ครับ
แล้วเราก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะมีปัญหาในอนาคตอยากให้มันใหญ่ขึ้นมาอีกเราก็ up ขึ้นไปได้อีก
ครับ
เพราะว่าเนื้อตรงนั้นน่ะมันมีความพิเศษใช่ไหมเหมือนของผู้หญิงอ่ะ เหมือนของผู้หญิงอ่ะเหมือนถ้ำของผู้หญิงอ่ะมันก็ขยายได้
ใช่
ใช่ไหมกล้วยเหมือนกันเนื้อมันก็ขยายได้เพราะฉะนั้นเราจะ upsize ขึ้นไปเท่าไหร่จริงๆมันได้แทบจะไม่ limit เลยด้วยซ้ำ หมอว่านะเผลอๆ อยากจากสี่เก้าขึ้นเป็นหกเก้ายังได้อะ
<laughs> ได้ได้
เพราะว่าเนื้อมันขยายใหญ่มากแล้วแล้วยิ่งฉีดมันไม่ใช่ได้แค่ความใหญ่อย่างเดียวใช่ไหมมันได้ความยาวขึ้นไปยิ่งฉีดปุ๊บนอกจากใหญ่ยาวขึ้นอีกยาวขึ้นอีก
ครับ ครับ
มันโอ้เห็นผลจริงๆหมอก็รู้สึกดีนะด้วยความที่เราเป็นผู้ชายเราเข้าใจ
ครับ
รู้สึกดีที่วันนี้หมอ รู้สึกว่าเห็นพี่โรบินแล้วรู้สึก happy มากเมื่อเห็นว่าขนาดเฮ้ยมันได้ผลจริงมันไม่ได้แค่ใหญ่แต่มันได้ยาวกล้วยที่ยาวขึ้นด้วยเนี่ยแล้วหมอมีส่วนช่วยแก้ปัญหานั้น
<laughs> ดีครับภูมิใจฮะมั่นใจฮะ
ก็ มั่นใจนะโอเคขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับให้กับแฟนเพจ
ครับ ครับยินดีครับ
นะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับยินดีครับครับ
หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูและอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจจากเราโกวิทคลินิกและก็ iNoble Clinic นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ